ไหมเย้ยดินเนอร์พรรคร่วมจัดใหญ่ไฟกระพริบแต่แค่เบ่งกล้ามโชว์ นางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงการรับประทานอาหารของพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยและรัฐบาลได้ประกาศพรรคร่วมมีเอกภาพขึ้นและสัญญาจะร่วมรัฐบาลกันต่อว่าเมื่อวานนี้มีการจัดใหญ่ไฟกระพริบที่ผ่านมาซึ่งมีการดินเนอร์กันหลายรอบแต่จะเป็นโต๊ะเล็กจำกัดผู้เข้าร่วมโดยจะมีแค่หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคแต่รอบนี้น่าจะมีการเข้าร่วมเกือบ100ชีวิตซึ่งจะเป็นการเบ่งกล้ามโชว์ว่าสามารถเอาอยู่และกระชับรวบรวมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลได้เป็นอย่างดี เพื่อแสดงพลังของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนเดียวไม่พอแต่ยังมีพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาแสดงพลังร่วมด้วยในทางหนึ่งก็อาจจะโชว์ความเป็นปึกแผ่นแต่ส่วนตัวมองเห็นถึงความไม่มั่นใจที่จำเป็นต้องแสดงออกในที่สาธารณะว่าเราสามารถทำได้และเราเอาอยู่แต่หลังบ้านนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะเมื่อนับองค์ประชุมเมื่อไหร่สภาก็ล่มทุกทีซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าเสถียรภาพจะเกิดขึ้นจริงภายใต้ดินเนอร์ใหญ่โตหรือไม่